ปัจจุบันในท้องตลาดมีทุ่นมากมายหลากหลายชนิดได้ผลิตออกมาตามจุดประสงค์ของผู้ใช้งาน แต่ทว่าทุ่นเหล่านั้นไม่ได้ถูกฉีด PU โฟมมาตั้งแต่แรก วันนี้เราจึงจะขอมานำเสนอนวัตกรรมใหม่ที่หลายๆ คนยังไม่รู้จัก PU โฟมหรือ Polyurethane เป็นสารเคมี 2 ชนิดที่นำมาผสมรวมกัน และถูกฉีดพ่นออกมาให้เป็นโฟม อัดเข้าไปให้เต็มทุ่น เพื่อช่วยลดปัญหาและลดค่าใช้จ่ายในอนาคตฉีดพ่นวันนี้อีก 10 ปีก็ยังคุ้ม ด้วยสารพัดประโยชน์ป้องกันการรั่วซึมของทุ่น เพิ่มการลอยตัว ป้องกันการผุกร่อนของวัสดุ และยังมีอีกมากมายที่เป็นประโยชน์ทั้งภาคพื้นดินและภาคพื้นน้ำ หากคุณมีทุ่นอยู่แล้ว แต่ยังไม่ได้ฉีด PU โฟมก็รีบฉีดตั้งแต่ตอนนี้ เพื่อจะได้ไม่ต้องซื้อใหม่ในภายภาคหน้า อัปเกรดไว้ก่อนกันไว้ดีกว่าแก้ หรือหากคุณเป็นผู้ประกอบการผลิตทุ่นทั้งหลาย ต้องการให้ทุ่นของคุณมีคุณภาพสูงสุดเหนือทุ่นทั่วไป ก็ฉีดไว้หลังการผลิตได้ทันที เราไปฉีดให้ถึงที่ทั่วประเทศ ไม่ว่าจะเป็นทุ่นเล็ก ทุ่นใหญ่ ทุ่นแบบไหน ทุ่นโป๊ะแพทุ่นบอกระยะร่องน้ำในทะเล ทุ่นถังบำบัดน้ำขนาดใหญ่ ขนาดเล็ก ทุ่นกั้นเขต ทุ่นโรงสูบน้ำ ทุ่นเรือดูดทราย และทุ่นทั้งหมดในโลก มีโปรโมชั่นดีๆ ตลอดทั้งปี เรื่อง PU Foam เราคือที่หนึ่งบริการ PU Foam ครบวงจรตั้งแต่ภาคพื้นน้ำและภาคพื้นดิน โทร 0986424599